ช่วงนี้มาพบกับอายุน้อยร้อยล้านแคมเปญพิเศษ DigitalLife ที่จะทำให้ทุกคนตื่นตัว และเตรียมความพร้อมที่จะเติบโต และรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล วันนี้คุณก้องและคุณยิปโซ ขอพาทุกท่านมากันที่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือ DGA เพื่อมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปรับตัวในยุคนี้ กับคุณสุพจน์เทียนวุฒิผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และไปลองใช้เครื่องมือที่จะช่วยสนับสนุนให้ sme ไทย สามารถทำธุรกรรมได้ง่ายมากขึ้น อย่างตู้บริการอเนกประสงค์ที่เป็น one stop service เพื่อให้ sme ไทย สามารถใช้ประโยชน์จากยุคเทคโนโลยีดิจิทัลนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด
พี่สุพจน์สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคัรับ
บโอ
ะ
ครับ
้วันนี้ต้องขออนุญาตรบกวนด้วยนะครับท่านครับ
อืม วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในแคมเปญพิเศษของอายุน้อยร้อยล้านค่ะ กับแคมเปญ DigitalLife ค่ะ
ครับผมและวันนี้ฮะมาที่
อืม
DGA สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล
ขออนุญาตถามก่อนเลยคือ รับรู้มาว่าสำนักงานที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นหน่วยงานมหาชนที่มาช่วยเกี่ยวกับทุกอย่างที่เป็นการพัฒนาให้รัฐบาลของเราเนี่ยเป็นรัฐบาลดิจิทัลมากขึ้นใช่ไหมคะ
เป็นหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบในการที่จะต้องช่วยรัฐบาลนะครับสนับสนุนรัฐบาลในการที่จะขับเคลื่อนการไปสู่เป็นรัฐบาลดิจิทัลงานหลักๆเราก็จะมีตั้งแต่เรื่องการให้บริการให้กับหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จะทำให้บริการประชาชนเนี่ยมันสะดวกสบายขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องทำในเรื่องของการเคลื่อนนะครับไปพยายามให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำงานตัวเองเนี่ยให้เป็นแบบระบบดิจิทัลนะครับแล้วเพื่อให้สุดท้ายเนี่ยเราก็อยากให้ประชาชนนะครับซึ่งรวมทั้งภาคธุรกิจแล้วก็ทั้ง
อืม อืม
sme ของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงบริการของภาครัฐได้อย่างโดยความสะดวกรวดเร็วนะครับนี่คือเป้าหมายของเรา
ครับ และอย่างพวกเราฮะ sme แล้วก็พวกเราครับประชาชนเรามาทำอะไรกันที่นี่ครับท่านครับ
ครับก็จริงๆ sme ก็ถือว่าเป็นลูกค้าหลักอันหนึ่งนะครับเราก็จะมีบริการอันหนึ่งซึ่งเราเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับคือเรื่องของ
อืม
Biz Portal มันเป็นบริการที่เราได้ทำร่วมกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับเพื่อที่จะให้บริษัทต่างๆเนี่ยเวลาอยากจะเริ่มทำธุรกิจใหม่เนี่ย
ค่ะ
การไปขออนุญาตจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่าสามารถทำทุกอย่างในบนเว็บหน้าเดียวนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปติดต่อทุกหน่วยงานอีกต่อไป
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็คืออดีตปกติเวลาจะขอใบอนุญาตต่างๆเราต้องไปที่กระทรวงทบวงอะไรต่างๆสำนักงาน
ครับ
เออ
ใช่ครับ
ต่างๆและตอนนี้มาทำที่นี่ได้ที่เดียว
ก็ทำบนเว็บไซต์ในบริการที่เรากำหนดไว้ตอนนี้ประมาณทั้งหมดยี่สิบห้าธุรกิจอยากเปิดร้านอาหารเนาะก็มี
ค่ะ
อ๋อ
พัก
สมมุติ
ต้อง
หนึ่งที่เราจะนิยมเปิดร้านกาแฟเปิดร้านอาหารอย่างนี้
สมมุติ อืม
ครับ
เป็นต้นเนี่ยก็สามารถที่เข้ามาที่เว็บไซต์มันก็จะคลิกให้เลยว่ามันจะต้องไปขออนุญาตอะไรต่างๆบ้างนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราแสดงให้ดูได้ว่าแทนที่เราจะต้องวิ่งไปตามหน่วยงานต่างๆหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็ไม่จำเป็นต่อไป
DGA ช่วยเชื่อมโยงพวกเรานักธุรกิจ เอสเอ็ม
ค่ะ
อี ประชาชนให้สามารถทำทุกอย่างได้ง่ายขึ้น
ครับ
อืม
ปกติถ้าคุณผู้ชมของผมเนี่ยจะเปิดร้านอาหารร้านกาแฟเนี่ยอดีตนี่ต้องไปที่ไหนยังไงบ้างครับ
อืม
ก็จริงๆเวลาเปิดร้านมันก็ต้องแต่ต้องไปที่กรมทะเบียนธุรกิจการค้านะครับเพื่อจะไปจดแจ้งว่าเราจะตั้งบริษัทใช่ไหมครับหลัง
ค่ะ
ครับ
จากนั้นเราอาจจะต้องในเมื่อมีทำเลมีที่แล้วเนี่ยก็ต้องไป
อืม
ขอไฟฟ้าขอประปาใช่ไหมครับเพื่อที่เราจะได้สามารถจะเปิดร้านแล้วก็สามารถจะรันธุรกิจได้รวมถึงถ้าจะเป็นเรื่องของการจดทะเบียนแวตนะครับเพราะเราทำธุรกิจการค้าแล้วก็ต้องมีการจ่ายภาษีก็ต้องไปติดต่อกรมสรรพากรด้วยมันก็จะมีหลายๆหน่วยงานที่เราจะต้องวิ่งเข้าไปติดต่องั้นถ้าเรามาทำบนเว็บไซต์ที่เป็น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
Biz Portal แล้วเนี่ยเราก็สามารถจะสามารถจะจดนะครับแล้วก็ติ๊กจากเว็บไซต์แล้วก็ส่งเอกสารต่างๆเนี่ยทำบนเว็บไซต์อันเดียวจุดเดียวได้เลย
ครับ
โอ้ลดเวลาไปได้เยอะมากๆค่ะ
ครับก็สามารถลดระยะเวลาแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับ sme ที่เราอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้
อืมค่ะตอนนี้อยากเห็นเป็น
อืม
action แล้ววาถ้าเกิดถ้าเกิดมาถึงที่นี่แล้วค่ะสามารถที่จะใช้บริการยังไงได้บ้าง
ครั่บ ถ้ามาที่นี่นะครับก็จะมีบริการส่วนหนึ่งที่สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม
Smart Kiosk นะครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถจะตรวจสอบสิทธิ์นะครับหรือว่าข้อมูลของส่วนบุคคลได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปตามเว็บไซต์ต่างๆของทางหน่วยงานภาครัฐ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีตัวอย่างก็คือ Smart Kiosk ที่เราจะโชว์อยู่ตรงนี้
ครับขอไปชมนะครับ
โอเคได้ค่ะ
ครับ
ครับ โอ้บริการข้อมูลประชาชนตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ
ค่ะ เออ
Government Smart Kiosk มัน
กดแล้วเกิดอะไรขึ้นอันนี้
มันคืออะไรครับท่านครับ
ครับอันนี้จริงๆก็เป็นบริการที่เราจะให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถจะเข้าถึงนะครับข้อมูลส่วนบุคคลได้
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เราก็จะดูถึงกลุ่มประชาชนนะครับที่อาจจะยังไม่ได้มีการใช้งานประเภทสมาร์ทโฟนนะครับ
อืม อ๋อ
ครับ
แต่ว่าต้องการจะตรวจสอบข้อมูลของตัวเองนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งวิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรคือก็อาศัยบัตรประชาชน
เออ
บัตรประชาชนที่ทุกคนมีนี่นะครับ
ครับที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็เสียบเข้าไปที่เครื่องนะครับมันก็จะมีรายการที่เราจะให้สามารถจะตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลได้
โอ้มี
ตรวจ
คล้ายๆกันครับ
หมดเลย
ข้อมูล
ก็สามารถจะเช็คข้อมูลนะครับเครดิตบูโรข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือว่าสิทธิประกันสังคมได้นะครับเช่นอันนี้เป็นข้อมูลบุคคลนะครับอันนี้ก็จะบอกหมดว่าบุคคลในบ้านนะครับที่อยู่ทะเบียนบ้านมีใครบ้างที่อยู่อยู่ที่ไหนอย่างนี้เป็นต้น
อุ้ย รู้หมดเลย
ข้อมูลบุคคลว่าบ้านเรามีใครบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ
สิทธิประกันสังคม
ว่าเงินสะสมประกันสังคมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
อ
อ๋อโอ้
เราก็จะเห็นืว่าที่เราส่งมาในแต่ละปีเนี่ยเป็นยอดเท่าไหร่บ้าง
ม โหดีมากเลยอ่ะ
ครับดูตรวจรักษา
จะมีเรื่องของค่าไฟนะครับสมมติว่าเราเป็นเจ้าบ้านนะครับที่บ้านอยู่เนี่ยเรามียอดการใช้ไฟเป็นอย่างไรในอดีตก็จะแสดงให้เห็น
ครับ
ดีมากๆเลย
นะครับ
มีไฟมีน้ำประปาเมื่อสักครู่เห็นแวบๆมีใบสั่งด้วยเหรอครับ
ครับน้ำประปาก็มีครับ
มีใบสั่งด้วยนะคะ
ใบสั่งก็มีครับ
มีใบสั่งนี่เสียที่นี่ได้ไหมครับ
คุณ
เสียได้ครับแต่ก็จะเป็นจ่ายผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ
อ๋อค่ะอ่ะเจอราคาใบสั่ง
ครับผม
ตรวจสอบใบสั่งนะครับลองดูอ่าไม่มี
อ๋อ
โอ้ยสบายมากๆเลยอ่ะความจริงแล้วข้อมูลพวกนี้เนี่ยคือปกติแล้วกว่าจะไปหาได้ที่มันเสียเวลามากๆต้องไปหลายที่มากๆไปหลายเว็บไซต์มากๆแต่ที่นี่คือตู้เดียวเหมือนเป็นโปรไฟล์
นะครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ของเราเลย
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ DGA ได้พัฒนาร่วมนะครับกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับเพื่อจะดึงข้อมูลนี้เข้ามาแสดงบนไอ้ตัวหน้าจอนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ประชาชนทุกคนเพียงแต่เอาบัตรประชาชนมานะครับมาเสียบก็สามารถจะเห็นข้อมูลได้
ค่ะ อืม อืม
แล้วปกติไอ้ข้อมูลเหล่านี้ครับประชาชนเขาเอาไปทำอะไรครับ
สิทธิในการรักษาพยาบาลหรือว่าสิทธิของประกันสังคมต่างๆเนี่ยเขาก็จะรู้นะครับเช่นมีบริการหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมมากนะครับการเรื่องของนัดหมอนะครับที่โรงพยาบาลหรือว่าดูสิทธิการรักษาเป็นต้นนะครับ
ครับ
ว่าเราสามารถที่จะใช้สิทธิในการรักษาพยาบาลอย่างไรบ้างนะครับ
อื
จะจะทำให้อาจจะไม่ต้องมีการชำระค่ารักษาพยาบาลไปก่อนนะครับก็สามารถใช้
ครับ
ค่ะ
สิทธิ์ได้เคสที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับที่เห็นว่ามีการเอาเครื่อง
ครับ
Smart Kiosk ไปใช้จำนวนมากเลยเพราะว่าเวลามีคนไข้เข้ามาถึงโรงพยาบาลเนี่ยแทนที่จะต้องไปเข้าคิวอยู่ที่ตรงบริเวณเคาน์เตอร์นะครับเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าพยาบาลเนี่ยคอยตรวจสอบสิทธิการรักษาก่อนที่จะพบหมอเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเรามีตู้ Smart Kiosk ไปวางอยู่สมมติว่า สามสี่ ตู้นะครับประชาชนก็เพียงแต่มาเข้าแถวนะครับมาเสียบเสร็จปั๊บแล้วก็สามารถจะสั่งพิมพ์นะครับเป็นสลิปเพื่อจะยืนยันสิทธิการรักษาพยาบาลได้หลังจากนั้นก็สามารถเข้าไปรับการรักษาพยาบาลได้โดยที่อาจจะไม่ต้องชำระเงินล่วงหน้าเลยก็เป็น
แล้วอย่างตู้อย่างนี้เนี่ยนอกจากที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยมีที่อื่นอีกบ้างไหมคือมีเยอะแค่ไหนคะในประเทศ
ครับ เขาวางทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าแห่งด้วยกันนะครับกระจายตามที่ต่างๆเช่นตามห้างก็จะมีทางบิ๊กซีนะครับที่ก็ไปวางอยู่เพราะว่ามีประชาชนเข้ามาในใช้บริการที่นั่นค่อนข้างมากนะครับหรือตามโรงพยาบาลที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆแล้วก็หน่วยงานของรัฐนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะและตู้บริการนี้อย่างที่บอกไปว่านี่สำหรับคนที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนใช้แต่มันสามารถต่อยอดได้สำหรับใครก็ตามที่มีสมาร์ทโฟนหรือมี
ครับ
iPad มีอะไรก็ตามคือมีแอปพลิเคชันที่ช่วยเหลือด้วย
ครับ ใช่ครับเราก็มีแอปพลิเคชันซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการภาครัฐได้
คล้ายๆแบบนี้เช่นกัน ค่ะ
ชัดขึ้นนะครับเช่น
อ๋อ
เป็นตัวอย่าง
อันนี้นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Citizen Info นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเช่นบริการยอดนิยมนะครับที่เราจะใช้กันนะครับเช่นถ้าเราบอกว่าอยากจะทำบัตรประชาชนนะครับพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะแสดงสถานที่นะครับหน่วยงานของรัฐที่อยู่ใกล้ๆนะครับที่ว่าเวลาเราต้องไปออกบัตรประชาชน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บัตรประชาชนเนี่ยยังไงยังต้องไปเจอหน้าเจ้าหน้าที่ไปที่เขตอยู่
ไปที่เขตอืมอืมต้องเจอต้องเจอ
ครับ
นะครับก็จะให้เขตที่อยู่ใกล้บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นะ location ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับพอคลิกเข้าไปเราก็สามารถจะเลือกได้นะครับหรือจะ
ค่ะ
อ๋อ
ให้มันนำทางมันก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ
มีแม้แต่แผนที่นำทางให้ด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
อ๋อ
มีข้อมูลให้ทุกอย่าง
ครับก็จะบอกว่าข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ครับ
อ๋อดีมากเลยอ่ะ
นะครับพออายุครบสิบเจ็ดจะต้องเตรียมอย่างไรการบริการเป็นอย่างไรขั้นตอนระยะเวลาเป็นอย่างไรบ้างก็จะมีคู่มือนะครับให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะดู
ครับ
อ
บริการแล้วก็รู้ว่าจะต้องไปติดต่อที่หน่วยงานไหนบ้างนะ
ืม
ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเกิดขออนุญาตก่อสร้างนะครับรับโฉนดทำใบขับขี่ต่างๆ
อืม ค่ะอันนี้คือเหมือนกับเราสามารถที่จะวางแผนก่อนหน้าได้เพื่อที่จะได้ไม่เสียเที่ยวเวลาที่เราไปที่เขตเราสามารถทำบัตรประชาชนได้เลยใช่ไหมคะนอกจากนี้เห็นว่ามันมีปุ่มที่ให้บริการนี่ด้วยอะให้ประเมิน
ครับ ครับใช่ครับคือนอกจากว่ามีการนำทางนะครับว่าเราจะไปอย่างไรแล้วเนี่ยเมื่อเราได้รับบริการเรียบร้อยแล้วครับสามารถที่จะให้คะแนนณจุดบริการได้ทันทีนะครับพอกดขึ้นมาก็จะให้เรามีอยู่ห้าดาวนะครับก็ประเมินได้เลยว่าคุณภาพเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ความสะดวกรวดเร็วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ประเมินการบริการ ค่ะ อืม อืม อืม
อ๋อ
อืม
ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะทำให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเรารับรู้เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพบริการนะครับของการให้บริการที่หน้างานได้ด้วยนะครับ
ทำงานง่ายขึ้นด้วย
อ๋อให้ feedback แล้วก็สามารถให้รางวัลชื่นชมได้
ค่ะ ดีเลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็จะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ครับ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะสำหรับพวกเราประชาชนทุกๆคนที่สามารถเชื่อมโยงกับรัฐบาลได้
อืม ค่ะ
ครับ
ต่อไปครับผมเชื่อว่าตอนนี้ยุค ห้าจี มันจะเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่ของการทำธุรกิจและอะไรต่างๆอยากจะขอทราบถึงว่า
ครับ
DGA เนี่ยมีส่งผลต่อยังไงกับการขับเคลื่อนประเทศนี้ขออนุญาตนั่งคุยกับท่านเลยได้ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ
เทคโนโลยีที่ทันสมัยนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คุณต้องปรับตัวทันเหตุการณ์ และมีพื้นฐานที่ดี กอร์ดอน มัวร์ ได้สัมผัสเทคโนโลยีตู้บริการอเนกประสงค์ของภาครัฐกันไปแล้ว ในช่วงนี้มาพูดคุยกันต่อว่าสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล จะมีโครงการอะไรดีๆ ในการส่งเสริม sme ไทยในยุคดิจิทัลกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะมาถึงช่วงนี้ขออนุญาตถามในภาพใหญ่หน่อยนะคะว่าทางสำนักงานเนี่ยมีผลในการขับเคลื่อนประเทศยังไงบ้างกับการที่จะเข้าสู่ยุค ห้าจี แล้วค่ะ
ทุกคนก็รู้ว่า ห้าจี กำลังมานะครับ อีกหน่อยก็ network ก็จะเร็วนะครับการส่งภาพสัญญาณก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การทำอะไรก็ตามความหน่วงมันจะต่ำ อันนี้คือฟีเจอร์หลักของ
ค่ะ
ห้าจี ทีนี้ถ้ามาถามว่าแล้วภาครัฐล่ะ เราเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าภาครัฐเนี่ยถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือว่าทางภาคประชาชนก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องเข้ามาปฏิสัมพันธ์แล้วก็ทำงานกับภาครัฐ เพราะฉะนั้นในยุคที่เราจะก้าวไปสู่ ห้าจี เนี่ยในเมื่อโลกมันจะหมุนเร็วขึ้น สิ่งสำคัญมากคือรัฐบาลตัวเองเนี่ยก็ต้องหมุนให้เร็วขึ้นนะครับ หมุนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี หมุนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของการให้บริการของประชาชนกับทางทางด้านภาคเอกชนนะครับ
ครับ
อืม
นั้นสิ่งที่ทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลทำตอนนี้ก็คือว่าเราก็กำลังได้จัดทำแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราเหมือนกับเป็นการวาง roadmap ว่ารัฐบาลเนี่ยเราจะก้าวไปสู่ความเป็นดิจิทัลแล้วมีความคล่องตัวนะครับ
อืม
ทำงานได้เร็วขึ้นได้อย่างไรบ้าง หลักใหญ่เราก็จะมีทิศทางอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือการพัฒนารัฐบาลตัวบริการของภาครัฐเนี่ยให้กลายเป็นดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะทำพวกเกี่ยวกับเรื่องของ one stop service นะครับคล้ายๆเมื่อสักครู่ที่เราเห็นจาก
อืม
kiosk หรือก็แล้วแต่เนี่ยทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยไปติดต่อจุดเดียวแล้วสามารถที่จะใช้บริการภาครัฐได้หลายๆอย่างนะครับนั่นก็เป็นอันที่หนึ่ง อันที่สองคือเรื่องของการทำตัวแพลตฟอร์มกลางนะครับที่จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือว่าใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ เช่นตอนนี้ต่อไปเรากำลังจะพูดถึงตัว Digital ไอ ดี นะครับนอกจากบัตรประชาชนแล้วเนี่ยต่อไปประชาชนไทยคนไทยทุกคนเนี่ยต้องมี
ค่ะ
Digital ไอ ดี
อ๋อ
เพื่อที่เราจะได้มาติดต่อแล้วก็ทำงานหรือว่าใช้บริการภาครัฐได้นะครับ
ค่ะ
เราอาจจะต้องมีการชำระเงินด้วย Mobile Payment e-payment นะครับ
อืม
เราก็อยากจะมีเอกสารนะครับที่ออกจากทางการเนี่ยต่อไปนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษละ เราอยากให้เป็นกระดาษที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
มี digital signature หรือมีลายเซ็นอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเราอยากได้แพลตฟอร์มที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเวลามาติดต่อภาครัฐแล้วเนี่ยรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์หรือว่าสถานะของคำขอนะครับบริการของตัวเองเนี่ยตอนนี้ไปถึงขั้นไหนยังไงทำไงเราถึงจะติดตามได้นะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นหลักๆที่เป็นเรื่องของแพลตฟอร์ม
อืม
ครับ
ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราเอาข้อมูลภาครัฐเนี่ยมาเปิดเผยให้กับประชาชนเข้าถึงได้
ค่ะ
นะครับ อันนี้เขาจะเรียกกันว่าเป็น Open Data นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ภาครัฐมีอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับ ที่เราเห็นกันเยอะๆ ช่วงนี้ก็คุยกันเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า จริงๆในภาครัฐเราก็มีเซ็นเซอร์มีอะไรติดอยู่นะครับ
อืม
ข้อมูลต่างๆเนี่ยถ้าเปิดเผยมานะครับ ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ต่อยอดได้นะครับงั้นหลักใหญ่เนี่ยสิ่งที่ DGA จะช่วยขับเคลื่อนคือว่าเราจะไปทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆที่เป็นภาครัฐนะครับรวมทั้งภาคเอกชนเนี่ยทำให้เกิดวิสัยทัศน์ในสามเรื่องนี้นะครับให้เกิดขึ้นให้ได้ภายในระยะเวลาสามปีข้างหน้า
อืม
เรียนถามท่านครับในอนาคตเนี่ยยังไงทุกๆคนทุกๆธุรกิจเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเองครับพวกเราสามารถปรับตัวยังไงและสามารถใช้ประโยชน์ยังไงกับ DGA นะทำให้ธุรกิจของเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ครับ
ก็จะมีบริการหนึ่งนะครับที่ทาง DGA นะครับได้พัฒนาร่วมกับทางคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือที่เราเรียกสั้นๆว่ากพรนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีหน่วยงานรัฐอื่นๆจำนวนมากโดยเฉพาะยิ่งก็มีกรมพัฒนาธุรกิจทางการค้านะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเรียกว่าเป็น business portal เป็นเว็บไซต์เดียวที่เวลาเราอยากจะเริ่มธุรกิจใหม่นะครับเช่น sme เนี่ยอยากจะเปิดธุรกิจอาหารนะครับก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับโดยการไปขอ
อืม
username password เนี่ยจากทางกรมพัฒนาธุรกิจทางการค้าก่อนพอได้ username password มาเนี่ยพอมาที่เว็บไซต์นี้ปั๊บเราสามารถจะเลือกได้เลยว่าเราอยากจะเริ่มธุรกิจอะไรถ้าเลือกธุรกิจอาหารเป็นต้นนะครับ ในเว็บนี้ก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าคุณต้องไปขออนุญาตอะไรบ้างการขอเปิดร้านนะครับขอการปรับปรับปรุงร้านนะครับขอน้ำประปาขอไฟ
อืม
นะครับหรือว่าอาจจะขออนุญาตจำหน่ายสุราถ้าเกิดเป็นร้านอาหารอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถจะทำทุกอย่างผ่านบนเว็บไซต์นี้ได้นะครับเมื่อเรามีติ๊กเข้าไปนะครับมีการส่งเอกสารเข้าไปแนบเข้าไปเรียบร้อยเนี่ยระบบเนี่ยก็จะทำการส่งคำขอต่างๆเหล่านี้ไปยังหน่วยงานรัฐต่างๆนะครับแล้วมันก็จะรวบรวมสาระมาให้เราทราบว่าตอนนี้คำขออนุญาตเราต่างๆเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะแจ้งกลับมาด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น
อืม
one stop service นะครับที่ทาง DGA เนี่ยได้พัฒนาร่วมกับหน่วยงานกพรแล้วก็หน่วยงานอื่นเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิด one stop service สำหรับกลุ่มที่เป็นธุรกิจหรือว่าทางด้าน sme
คือบริการของทาง DGA ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดจะถามว่าเหมือนกับว่าถ้าให้เป็นคำแนะนำ
ใช่ครับ ครับ
สำหรับ sme ยุคใหม่ที่กำลังก้าวเข้าสู่ยุค
ครับ
ห้าจี เนี่ยจะให้คำแนะนำกับเขาว่าไงว่ากับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
ครับ ครับก็ต้องเรียนว่าเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยชอบพูดกันเรื่อง disruption ธุรกิจนั้นธุรกิจนี้มาแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยพูดกันน้อยก็คือถามว่าเราต้องทำอย่างไรเหมือนที่คำถามที่ทั้งสองท่านถามนี่แหละว่าจะทำยังไงให้อยู่ได้นะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะครับเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่มาเนี่ยหนึ่งคือเราต้องเรียนรู้ให้เท่าทันเทคโนโลยีนั้นสิ่งที่เป็นบทพิสูจน์แล้วหลายเรื่องนะครับเช่นเรามักจะได้ยินว่าโกดักมันตายไปแต่ทราบใช่ไหมครับว่ามีบริษัทฟิล์มบริษัทหนึ่งที่ยังอยู่รอดได้คือบริษัทฟูจิฟิล์ม
ค่ะ
ครับ
นะครับสิ่งที่เขาทำจริงแล้วอยากจะแนะนำให้ sme ประเทศไทยนำไปคิดแล้วก็ทำต่อด้วยกันเนี่ยมันก็มีอยู่สามเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าหนึ่งจะต้องเริ่มเรียกว่าทำ lean ก่อนนะครับคือมีการลดต้นทุนนะครับในส่วนที่เป็น
ค่ะ
core หรือเป็น core business หรือธุรกิจหลักของเรานะครับโดยเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อทำให้กระบวนการทำงานเราเนี่ยมีความคล่องตัวสะดวกขึ้นอันที่สองเนี่ยก็คือว่าการเอา embrace หรือว่าการเอาเทคโนโลยีใหม่เนี่ยเข้ามาเสริมสร้างทำให้เกิดธุรกิจต่อยอดได้นะครับอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างของฟูจิฟิล์มเนี่ยตอนนั้นเขาก็พยายามลดค่าใช้จ่ายแล้วเพราะเขารู้ว่าฟิล์มเนี่ยมันขายไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเริ่มตัดปิดโรงงานที่เกี่ยวกับการผลิตฟิล์มนะครับ
อืม
ส่วนพออันที่สองที่เขาทำคือว่าในเมื่อรู้ว่าเทคโนโลยีดิจิทัลมาเขาก็ไปทำกล้องดิจิทัลครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าการทำกล้องดิจิทัลนั้นเนี่ยมันจะมาฆ่าธุรกิจตัวเองคือว่าทำให้ขายฟิล์มได้น้อยลงก็ตามแต่เขารู้แล้วว่านี่คือเป็นคลื่นลูกที่สองคลื่นลูกใหม่ที่กำลังมาเขาก็ต้องเป็นผู้นำให้ได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้เราจะมีกล้องฟูจิฟิล์มที่มันเป็น
อืม อืม อืมเป็นก้าวต่อไป
กล้องเป็นดิจิทัลเนาะแต่กระนั้นก็ตามเราก็รู้ต่อให้ทำสองเรื่องนี้ก็ยังไม่พอนะครับลดต้นทุนของธุรกิจที่กำลังจะตายไป หรือว่าเข้าไปเป็นแนวหน้าของธุรกิจใหม่ที่เป็นดิจิทัลแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ากำไรมันจะน้อยกว่า สิ่งที่เขาทำที่ สาม คือว่าดูว่า core competency หรือว่าความสามารถของตัวเองเนี่ยที่เป็นหลักคืออะไรเนี่ยไปสร้างหาธุรกิจใหม่
อืม
นะครับที่อาศัยประโยชน์จากไอ้ความเข้มแข็งตัวเองนะครับอย่างกรณีของฟูจิฟิล์มเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเทคโนโลยีที่เขารู้แล้วมีความเชี่ยวชาญมากคือทางด้านเคมี การที่เขาจะทำฟิล์มสักอันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องมีการเคลือบหน้าฟิล์มเนี่ยด้วยสารเคมีต่างๆ ตั้ง ยี่สิบสามสิบ ชั้นนะครับ ถึงจะได้ฟิล์มที่มีความคมชัดและสวย ให้ทายว่าเขาไปทำอะไร
ไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์
เอาเทคโนโลยีไปทำอะไร ฟิล์มเอ็กซเรย์นั่นก็ยังมีการต่อยอดที่คล้ายของเดิม แต่สุดท้ายที่เขาทำและขายดีมากเป็น
อ๋อ
Product มากเนี่ยเครื่องสำอางครับ
จริงเดี๋ยวก่อนฮะมันฟังดู
เครื่องสำอาง
จาก
ไม่ได้
ใช่ครับ
นะ
เพราะว่าสิ่งที่เขามีเทคโนโลยีคือเทคโนโลยีของการที่รู้จักว่าเอาเอาไว้พวก
มัน
nanoparticle เอาวัสดุทั้งหลายเนี่ยมาเคลือบ อย่างฟิล์มสมัยก่อนเนี่ยเรารู้ว่ามันจะมีสีมันต้องสวยทั้งสีแดงสีเขียว สดทุกชั้นใช่ไหมครับภาพต้องคมชัดเท่าเทคโนโลยีเดียวกันเลย
ค่ะ
เพราะเวลาเราจะมาใช้เครื่องสำอางเนี่ยก็คือว่าต้องกัน ยู วี ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้แสงสีออกมาดูดี ถึงแม้ว่าเวลาอยู่ในไฟกลางคืนก็ตามเนี่ยก็ยังต้องให้หน้าดูนวลอยู่
โอ
ค่ะ
เทคโนโลยีเนี่ยคือเทคโนโลยีที่เขาต้องไปวิจัยเรื่อง
้
nanoparticle แล้วก็ไปนั่งเคลือบนะครับเทคโนโลยีเดียวกันเลย
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยของเขาเนี่ยขายดีมากนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง
อ๋อค่ะค่ะ
งั้นเนี่ยผมคิดว่า sme ทุกคนก็ต้องเริ่มมองตัวเองแล้วว่าอะไรกันแน่ที่ธุรกิจที่ตัวเองถูกเทคโนโลยีกระทบแล้วจะต้องหายไปเนี่ยต้องเริ่มลด cost ของใหม่ที่จะมาเราต้องโดดเข้าไปเล่นด้วยนะ
ครับ
อืม
ครับอันที่ สาม คือมองให้ออกว่าตัวเองเข้มแข็งตรงไหน เอาตรงนั้นเนี่ยไปหาธุรกิจใหม่ซึ่งไม่เกี่ยวกับธุรกิจเดิมเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ฮะ
ถ้าทำสามข้อนี้ได้ครบเนี่ยผมเชื่อว่า sme เราสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะครับหรือว่าปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราจะกระทบมาจากเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามา disrupt ได้
ครับ
นะครับ
อืม
lean ให้ได้
ครับ
ต่อยอดพร้อมกับธุรกิจใหม่ที่จะมาให้ได้แสวงหาธุรกิจใหม่ที่เรามีความเข้มแข็งให้ได้
ครับ
ค่ะ
สามอย่างนี้รอดแน่
ครับ
ลองดู
ครับงั้น
ใช่ครับ
สุดท้ายฮะขอฮะความมั่นใจฮะไปยังประชาชนความมั่นใจไปยัง sme ทั่วประเทศว่า DGA พร้อมจะอยู่เคียงข้างประชาชนและ sme อย่างพวกเราครับ
อืม
ครับก็ต้องถือว่าตอนนี้นะครับทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับก็ได้รับภารกิจนะครับจากทางด้านกฎหมายฉบับใหม่นะครับที่เป็นนโยบายจากทางรัฐบาลนะครับว่าเราจะต้องพัฒนารัฐบาลของเราทั้งหมดให้เป็นดิจิทัลให้ได้นะครับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือ DGA นะครับเราก็ถือว่าจะเป็นหน่วยงานนะครับที่เป็นกำลังสำคัญนะครับในการสนับสนุนให้เกิดการขับเคลื่อนรัฐบาลไปสู่ดิจิทัลให้ได้นะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดนะครับก็คือว่าประชาชนนะครับแล้วก็ภาคธุรกิจนะครับจะได้เกิดการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการภาครัฐแล้วก็เกิดความสามารถในการแข่งขันที่สามารถจะแข่งขันได้ในระดับโลกต่อไปนะครับแล้วก็ขอแสดงความยืนยันนะครับว่าพวกเราทุกคนนะครับที่ DGA นะครับจะมุ่งมั่นนะครับแล้วก็พยายามทำภารกิจนี้นะครับให้สำเร็จสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดครับ
เมื่อโลกเกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งแรกที่ทุกองค์กรต้องทำคือ ปรับตัวให้ทัน แล้วสร้างสรรค์บริการเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค พวกเราอายุน้อยร้อยล้านหวังว่าการเดินทางมาที่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลในวันนี้ จะทำให้ทุกคนตื่นตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ลุกขึ้นมาเติมเต็มศักยภาพของตัวเอง และก้าวตามให้ทันเทคโนโลยี เพื่อที่จะขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่ความสำเร็จ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ